สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มา unbox กระเป๋า iPad น่ารักน่ารักกันค่ะ ใบนี้ปอยเห็นปุ๊บก็ชอบเลยนะคะ อันนี้ปอยสั่งมาจากแอป Shopee ค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาแกะดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นกระเป๋ารูป jelly bear นะคะ เป็นน้องหมี jelly bear น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น iPad Jelly Jelly นะคะ ใบนี้จะเป็นของยี่ห้อ All New Frame ของเกาหลีค่ะ นี่ค่ะ ตัวแพ็กเกจก็น่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์สำหรับ iPad ขนาด 11 นิ้วค่ะ มาเปิดดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วงพาสเทลน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้จะมีป้ายยี่ห้อนะคะ แล้วก็ตรงตัวซิปจะเขียนว่า all new frame ค่ะ มีเขียนไว้ทั้งสองอันเลยนะคะ ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นสีดำนะคะ อันนี้มีบุกันกระแทกค่อนข้างหนาเลยค่ะ ที่ด้านนอกจะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ อันนี้น่ารักถูกใจมากจริงๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ iPad Air 5 ของปอยดูนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในกระเป๋าจะมีเป็นยางยืดสำหรับใส่ Apple Pencil ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น iPad Air 5 นะคะ ตอนนี้ใส่เป็นเคส Smart Folio อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถใส่ได้สบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ทีนี้ปอจะทดลองใส่คีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ลงไปด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ด Logitech k380 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมาส์ Logitech Pebble M350 ค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์นะคะ ใส่แล้วก็ยังสามารถรูดซิปปิดได้ค่ะ กระเป๋าอันนี้ดูภายนอกไม่ใหญ่มากนะคะ แต่สามารถใส่ของได้จุดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เทคนิคก็คือใส่ตัวคีย์บอร์ดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ตัว iPad ตามลงไปค่ะ ก็จะสามารถรูดปิดได้นะคะ ทีนี้ปอยจะลองเปลี่ยนเป็นเคสแบบคีย์บอร์ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะลองใส่กับเคสคีย์บอร์ดอันนี้นะคะ เป็น Magic Keyboard ของ GOOJODOQ ค่ะ นี่ค่ะ ด้านในมีใส่ Apple Pencil ไว้แล้วนะคะ สำหรับเคสคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ใส่ได้สบายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ปิดได้ ดูน่ารักมากๆนะคะ สรุปแล้วก็เป็นกระเป๋าใส่ iPad ที่ทั้งน่ารักแล้วก็ใส่ของได้จุเลยค่ะ แถมกันกระแทกก็หนาดีด้วยนะคะ คิดว่าต่อไปใบนี้น่าจะเป็นใบโปรดของปอยเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ